สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ต้อนัรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
บ
ZAAB TODAY นะคะ วันนี้อยู่กับพี่ก๊อฟเบญจพลและมิ้วเขมสอนค่ะ
ถูกต้องนะครับเออตอนนี้นี่ต้องบอกเลยว่าอากาศร้อนมากๆนะ ไปไหนมาไหนเนี่ยผมว่าติดร่มไว้สักหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ ตอนนี้ก็มีคำเตือนเรื่องของ
เออ
heat stroke ก็คือเป็นลมแดดนะคะ
อืม
โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่
จริง
เวลาอยู่กลางแจ้งออกไปทำงานกลางแจ้งอย่างเงี้ยค่ะ ต้องระวังอันตรายมาก เพราะอากาศร้อนในหลายพื้นที่
ครับ ก็อย่าประมาทนะ
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูข่าวแรกนี้นะฮะ ไปข่าวจริงจัง
ค่ะ
นะครับ เป็นข่าวซีเรียสนะฮะ อยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสกับข่าวนี้
แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเตรียมกระดาษปากกาเอาไว้ให้พร้อมค่ะ
เนี่ยคุณพาข่าวจริงจังผมหมดไปเลยอ่ะ
ก็เลคเชอร์เหมือนเรียนหนังสือไงพี่ก๊อฟ
อ๋อ จะได้จำแม่นๆ
จะได้จำได้
เออเออเออเอาได้
short note เอาไว้
เอาได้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 
อ่ะ
เหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมครับ เกิดขึ้นที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ ชื่อว่าคุณไฮอาภาพรนะครับ คุณไฮอาภาพรเนี่ยฮะ เธอมาเล่าให้ฟังนะฮะกับแหล่งข่าว เธอบอกว่าเธอไปที่เกาะดอนโพ
ค่ะ
นะครับ คุณคุณยิ้มทำไม
<laughs> มิวยิ้มเฉยๆก็
คุณยิ้มทำไมคุณเมียว ผมกำลังจริงจัง
ก็พอพูดชื่อพี่ฮายอาภาพรมิวก็ยิ้มเลย
เหรอ เอาเหรอ
ใช่
งั้นผมไม่เล่าจริงจังแล้วนะเอาคุณผู้ชมครับเอาเตรียมจดกันให้ดีฮะ ล่าสุดพี่ไฮอาภาพรมีเลขเด็ดมาฝากแล้วจ้า นะฮะ พี่ไฮนี่บอกเลยนะครับว่าเป็นสายตัวเลขคนหนึ่ง แกชอบคณิตศาสตร์
ค่ะ
คณิตศาสตร์คือแกชอบดูตัวเลขนะฮะ เอามาบวกเอามาคำนวณนะฮะ คือสมองเราจะได้พัฒนาอยู่ตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่ฝึกสมองเหมือนออกกำลังกายให้กับสมองค่ะ
อ่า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 แกก็จะพัฒนาสมองแกทุก สิบห้าวันนะฮะ ล่าสุดครับ แกไปพัฒนาสมองนะฮะที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็คือไปกราบพ่อปู่อือลือนาคราชนั่นแหละคุณผู้ชมนะ หลายๆคนก็ไปกราบกันที่นี่ ลูกหลานพญานาครู้จักกันดี ผมเองก็ไปไหว้ผมไปมาสามรอบแล้ว
โอ้เหรอคะ
ใช่ใช่ผมก็ฝากตัวเป็นลูกหลานของท่านเหมือนกันนะฮะ
อืม
อ่ะเข้าประเด็นเลยดีกว่า หลายๆคนบอกว่าในเมื่อพี่ฮายไปแล้วนะ ไปไหว้ที่เกาะดอนโพแล้ว ปีนเขาขึ้นไปที่ถ้ำนาคาแล้ว ไปที่ศาลพ่อปู่แล้ว พี่ฮายมีเลขอะไรมาฝากครับผม เลขที่นำมาฝากนั่นก็คือ ปากกากระดาษมาเลยฮะ สาม ศูนย์ ห้า เห็นไหม
ตรงไหนเหรอคะพี่ก๊อฟ
โอ้โหมิวเบลเลอร์บาลา
<laughs>
โอ้โหทีมงานคุณผู้ชมครับ
ไม่
ผมอยากจะให้มีกล้องให้เห็นในสตูดิโอของเรา ลุกกันขึ้นไปดูหน้าจอทุกคนจริงๆ พอดีว่าตรงผมนี่ไม่มีกล้องถ่ายให้คุณผู้ชมได้เห็น
ไม่มิว มิวนั่งไกลมิวนั่งไกลสายตาสั้น
เห็นไหม
เลยต้องให้ค้างภาพเอาไว้แป๊บนึง
อะไรนะทีมงานบอกไม่ใช่สามศูนย์ห้าเหรอ
อ๋อ
เห็นสามเก้าห้าจริงปะเนี่ย เอาแต่เนี่ยในในข้อมูลเขาบอกมาว่าสามศูนย์ห้า
พี่ก๊อฟจะเดินไปดูเหรอ
และเพื่อคุณผู้ชมเพื่อคุณผู้ชมนะครับผม จะลุกขึ้นไปดูเองใกล้ๆนะฮะอ่ะคุณผู้ชมครับ นี่นะฮะอันนี้เป็นธูปนะที่พี่ฮายเนี่ยไปกราบพ่อปู่มาอันนี้ดูแล้วเนี่ยเป็นโต๊ะบูชานี่ผมวิเคราะห์เลยนะ นี่ครับเอากล้องต้องรบกวนครับขอเป็นภาพจริงจัง
ได้ได้พี่ก๊อฟเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกล้องกำลังจะไปจับพี่ก๊อฟ
อันนี้เป็นข่าวจริงจังของเราวันนี้นะ
อ่า จริงจังนี่นี่เห็นพี่ก๊อฟละ
คุณผู้ชมครับดูจากจอภาพวันนี้นะครับผมจะบอกเลยว่านี่อันนี้เป็นโต๊ะหมู่บูชา อันนี้น่าจะเป็นบริเวณเกาะดอนโพจากที่ผมไปกราบมานะฮะนี่เป็นธูปที่เขาจะมีการนำไปปักตรงนี้ธูปนี้เนี่ยเวลาเราจุดปุ๊บตัวเลขมันจะออกมานะฮะที่เห็นตอนนี้ครับข้อมูลในข่าวบอกว่าสามศูนย์ห้าแต่ถ้าเราสังเกตดีฮะ สามหรือแปดก็ได้
อ
คุณผู้ชมเห็นืนะ
ม
สามหรือแปดก็ได้ฮะอันนี้ศูนย์หรือเก้าก็ได้อีกนะครับแต่นี้แน่นอนน่าจะเป็นห้าเพราะฉะนั้นตีความว่าเป็น แปดศูนย์ ห้า สามศูนย์ห้า แปดก็อ่ะไปไหนวะ
<laughs>
พอแล้วจริงจังอะไรกันนักหนาเนี่ย
แล้วถ้าถ้าถูกขึ้นมาเนี่ยนะ
ฮะ ฮะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
รายการเราเนี่ยจะมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย
มีคนเสนอผ่านทีมงานมาแล้ว
เหรอ
เขาจะตั้งให้ผมแล้วเขาจะสร้างตำหนักก๊อฟเบญจพลแล้ว
เป็นเจ้าสำนัก
ครับผมอ่ะคุณผู้ชมผมบอกก่อนนะอันนี้เราให้ดูกันยิ้มยิ้มขำๆเพลินๆแน่นอนว่ามันเป็นหนึ่งในความหวังของเราแหละ
ใช่ใช่จริงๆก็
เนาะแต่อย่าไปซีเรียสมาก
ใช่มันก็เป็นเหมือนให้กระชุ่มกระชวยเดือนละสองหนอะไรแบบนี้ไม่เป็นไรหรอก
เออ อย่าไปถึงขั้นแบบมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถไม่เอา
อืม แต่ก็ซื้อแบบอย่างถูกต้องไงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยค่ะแล้วก็ลุ้นรางวัล
ถูกต้อง นะฮะอ่ะ ดูกันไปสามศูนย์ห้า แปดเก้าห้า แปดศูนย์ห้าแล้วแต่อ่ะแล้วแต่ที่เห็นกันแล้วกันเนาะ
ค่ะ แล้วก็จบข่าวเลยเหรอคะแค่นี้
จบข่าวเลยพอแล้วเพราะว่ากินเวลาไปเยอะ
เขาเขียนมา สามหน้ากระดาษค่ะพี่ก๊อฟ
เขาบอกมาวิธีการไปกราบไหว้ผมว่าหลายๆคนพอทราบอยู่แล้วไปกราบพ่อปู่อือลือนาคราชเนี่ยนะฮะอันดับแรกไปที่เกาะดอนโพนั่งเรือข้ามไปอันดับที่สองนะครับคุณจะต้องมาที่บริเวณศาลพ่อปู่อือลือนาคราช
อ๋อ ค่ะ พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟมีมีอะไรอีกอะ
อันอันดับสามไปที่ถ้ำ คุณผู้ชมครับตัดภาพมาเลยครับนี่รายการอะไรเนี่ยวันนี้ผมเริ่มงงแล้วนะสงสัยแล้วนะเอ๊ะรายการอะไรเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับอ่ะถ้าหากว่าเราดูจากหน้าจอตรงนี้นะครับตามที่คุณฮายอาภาพรได้ให้มารอบแรกนะครับบนเกาะดอนโพปรากฏว่ามีการจับลูกปิงปองด้วยนะครับจะเห็นได้ชัดเจนในตรงนี้นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเลขหนึ่ง นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเลขหก นะครับ เข้าข่าวเถอะเอาจริงๆอันแน่คุณก็ไปขยายความมาคุณมิ้ว
หกหกก็ได้เก้าก็ได้ปะ อ่ะก็จะ แบบกลับได้
คุณก็ไปเรื่อยเลยอ่ะฮะทีมงานบอกว่าอะไรนะครับตัดทุกข่าวทิ้งเลย แล้วเราจะขยี้กันแต่ข่าวนี้
<laughs> เอาจริงข่าวเลือกตั้งมิ้วยังไม่ได้ยืนวิเคราะห์ขนาดนี้เลยนะ <laughs>
เอานะให้มันมีผ่อนคลายบ้างนะรายการเราเนาะก็บางทีก็เป็นข่าวแบบจริงจังเครียดๆบ้างบางทีก็ให้มันผ่อนคลายบ้างบ่ายๆแบบนี้จะได้ไม่เครียดกัน
สนุกสนุก ค่ะ ใช่ค่ะ แต่วันนี้จริงๆแล้วเรื่องตัวเลขเนี่ยมิวอยากจะให้จับตาไปที่จังหวัดเชียงใหม่
ทำไมมีอะไรอ่ะ
ให้จับตาเลขทะเบียนรถ แต่เราไม่เล่าให้ไปติดตามคุยขโมงบ่ายสามโมง <laughs> เราโยนให้พี่สุวิทย์
คุณอย่าไปโยนให้พี่สุวิทย์กับน้องหนึ่งสิ แล้วเนี่ยทีมงานเขาต้องไปหาข่าวกันให้ให้ควักเลยอ่ะ
อ้าว วันนี้ทุกคนต้องเล่าข่าวนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่และทะเบียนรถในการลงพื้นที่
เหรอ งั้นผมขอย้ำคุณผู้ชมนะครับชมรายการเราชมให้ยาวๆอย่าเปลี่ยนช่อง
อืม ค่ะ
เดี๋ยวคุณจะพลาด
ใช่ดูต่อเนื่องไปเลย
เดี๋ยวเข้าคุยคุยขโมงปุ๊บไม่ทัน
ต่อเนื่องไปถึงคุยขโมงบ่ายสามโมง
เดี๋ยวเกิดเขาเอาไว้ข่าวแรกอ่ะดูรายการเราไปให้จบ
ใช่ไหม อ่ะงั้นดูต่อเลยเรื่องนี้เป็นเรื่อง
ครับ ลาเลยไหมล่ะวันนี้เวลาหมดแล้ว
ยังยังยัง
อ๋อครับ
เอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านมีปัญหา
อ๋อจ้ะ อืม
คือเพื่อนบ้านเนี่ยเขาอยู่ในบ้านหลังใหญ่เบ้อเร่อเลยแต่ว่าบ้านโดนยึด
ครับ อืม เออ
โดนตัดน้ำตัดไฟปรากฏว่ามาพ่วงไฟที่บ้านคนอื่น
หูอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยใช้คำว่าแสบก็ได้นะ
ผู้เสียหายเห็นบิลค่าไฟแล้วเฮ้ยทำไมมันแพงขนาดเนี้ย
เออเออ
แล้วจับได้ว่าเพื่อนบ้านมาพ่วงไฟพอไปบอกเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่างั้นเดี๋ยวเราช่วยจ่ายก็แล้วกัน
เอาแล้วถ้าเราจับไม่ได้อ่ะ
ช่วยจ่ายบางส่วนก็แล้วกัน
อืม
อ่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้ค่ะไปดูคลิปนี้นะคะสุดท้ายผู้เสียหายเขาบอกว่าไม่หรอกไม่เอามาจ่ายบางส่วนอะไรกันจ้าแจ้งความดีกว่าค่ะ
เหรอ โอ
โพสต์เอาไว้ใน
้
ติ๊กต็อก นะคะ
ครับ
ว่าแบบนี้มันได้ด้วยเหรอ
ครับ
เขาอ้างว่าเพิ่งใช้ไปแค่สองวันเองเดี๋ยวช่วยจ่ายค่าไฟนะผมขอโทษนะยกมือไหว้ขอโทษแบบนี้ค่ะ
โอ้
มิเตอร์ไฟฟ้าตรงเสาไฟอะค่ะถูกถอดออกไปนะคะของเพื่อนบ้านนะคะแล้วเอาปลั๊กโยงเสียบไปที่บ้านของผู้เสียหาย
ฮะ โอ้เจตนาเลยอ่ะ
ผู้เสียหายใช่เลยตัดเอากรรไกรมาตัดสายพ่วงออกไปเลยแล้วก็ไปแจ้งความที่โรงพักนะคะเรื่องนี้คนที่เห็นคลิปก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างดุเดือดมากเลยอะค่ะประเด็นแรกก็คือผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะบ้านตัวเองโดนยึดไปแล้ว
ครับ อืม ฮะ
แล้วทำไมยังอยู่อ่ะ
อ้าว
อ่ายังอยู่ในบ้านหลังเนี้ยแอบอยู่ได้ยังไง
แอบอยู่เหรอ เออ
พอแอบอยู่ปุ๊บไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วไปพ่วงบ้านของผู้เสียหายเขาแบบนี้ค่ะ
ครับ โอ้
แต่ล่าสุดนะคะทางนิติบุคคลของหมู่บ้านสั่งให้ย้ายออกไปแล้วนะคะก็ปล่อยเขามาอยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้คงไม่เห็นนะคะ
อืม
คือหลายหลายครั้งนะมิวเคยเห็นข่าวเหมือนกันว่าบ้านที่โดนยึดไปแล้วแล้วอยู่ระหว่างการขายทอดตลาดยังขายต่อไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเจ้าของเดิมชอบแอบไปอยู่
ครับ อ๋อคือเนียนๆไปอะเนาะ
มีมีมันเคยมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เหมือนกันใช่
คือ
โดนโดนยึดแต่ยังไม่ได้มีเจ้าของใหม่ไงเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างขายทอดตลาดอย่างเงี้ย
เออก็อยู่เหมือนอยู่ฟรี
อืม ก็อยู่อ่าใช่
ไม่ต้องจ่ายค่าผ่อนบ้านด้วย
อืม
โอ้ อะไม่รู้สุดท้ายจบยังไงนะ
ค่ะจบลงด้วยการแจ้งความแล้วก็ทางนิติบุคคลก็เชิญคุณออกจากหมู่บ้านไปค่ะบ้านคุณโดนยึดแล้ว
เหรอ
อืม
อ่ามันไม่ควรทำอะนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะผมพาไปดูเรื่องนี้ซะหน่อยหนึ่งเอาจริงถ้าหากว่าหลายๆคนพอจะคุ้นนะไอเหตุการณ์แบบเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะฮะ
อืม
เหตุการณ์นี้มีคนคนหนึ่งเขาไปซื้อที่นอนยางพารามาเป็นรถเร่นี่แหละนะ
ค่ะ
นะฮะมาขายตามหมู่บ้านตามอะไรก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายซื้อมาในราคา ห้าพัน บาทนะฮะใช้ไปเจ็ดเดือนครับ ไม่รู้อีท่าไหนนะฮะพี่เขาสงสัยอะไรบางอย่างเขาก็เลยไปผ่าดูครับไอ้ที่นอนยางพาราเนี่ยมันยางพาราจริงไหมนะแน่นอนฮะด้านบนส่วนใหญ่จะต้องมีฟองน้ำมันก็มีตามนั้นแหละเออเขาก็อ๋อโอเคมีฟองน้ำนี่ไง
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วมีอะไรอีก <chuckles>
ต่อจากนั้นนี่สิมันเป็นโฟมและกล่องกระดาษครับผมอ้าวลองชมฮะ
มาเบิ่งนี่ครับ ที่นอนซื้อมาหาพันใส่บ่ฮอดเจ็ดเดือนอยู่นี่โอ้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งงัดนะเบิ่ง กี่ไรโพด <laughs> พวกพี่น้องเอ้ย เบิ่ง แม่ไปไปแกะมันอีกแล้วที่นอนมาเจ้า
เนี่ยเป็นไงมิว
โอ้โฮมิวว่า พี่เขาคงนอนแล้วไม่สบายเนื้อสบายตัวคงปวดหลังคงแบบ
เจ็ดเดือนนะเพิ่งรู้เหรอ
<laughs> เออ
เออ
แล้วใจร้ายมากเลยอะคุณทำลายสุขภาพคนอื่นนะ
เออ
คนที่เอาที่นอนปลอมๆแบบนี้มาขายอะ
จริงเนี่ยต้องใช้คำว่าอีกแล้วครับท่านก่อนหน้านี้คุณผู้ชมถ้าย้อนไปปีที่แล้วนะฮะเขาใช้วิธีไหนรู้ไหมเขาเพิ่มไปอีกหนึ่งอย่าง
อืม อืม
เขาเพิ่มหินเข้าไปฮะ ให้มันหนักมีน้ำหนักอะ
ฮะ อา
ยางพารามันจะต้องหนักหน่อยไง
ค่ะ
เออปีแล้วมีใส่หินนะ
แล้ว ห้าพัน มิวว่าก็ไม่ได้ถูกมากนะ ห้าพัน ก็ถือว่าราคาแบบ
ผมว่าเราเราเราเพิ่มสักพันสองพันเราไปซื้อแบบร้านแบบมีมาตรฐานน่าจะได้แล้วนะ
ไม่แน่ใจอะ อาแบบมียี่ห้อซื้อในห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ นะฮะคนเขาก็เตือนกันเขาบอกเออยอมจ่ายแพงอีกนิดหน่อยน่ะไปซื้อตามร้านที่แบบเชื่อใจได้ดีกว่าดีกว่ามาเจอแบบนี้แหมมันจะมีสักกี่คนที่แบบเอะใจแล้วแบบเออไหนผ่าดูหน่อยมันไม่มีไงเพราะนั้นก็เนี่ยฮะก็ซื้อแบบร้านที่มันดีๆไปเลยจะได้จบ
เออ ค่ะ อืม เออ ค่ะ นี่ทั้งเสียสุขภาพกาย เสียสุขภาพจิตด้วยโกรธว่าอะไรเนี่ย
ๆจริง โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะห้าพันอ่ะ
อืม
ก็ไม่ได้ถูกนะ
ซื้อจากรถเร่ใช่ไหมคะเออ
รถเร่ นะฮะอ่ะเอามาฝากไว้เตือนภัยไว้ระวังกันหน่อยครับ
ค่ะ ส่วนเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องที่แชร์กันในโลกออนไลน์ค่ะ มีฝรั่งเขาอยากลองใจคนไทย
ฮะ
ว่ามาเที่ยวเมืองไทยอยู่เมืองไทยแล้วจะปลอดภัยขนาดไหน
อืมอืม
เขาทดลองด้วยการวางกระเป๋า แล้วก็มีสิ่งของมีค่าอยู่ในกระเป๋านะคะ วางเอาไว้บนโต๊ะอาหาร แล้วเขาก็ทำทีเหมือนกับลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วดูว่าเมื่อกลับมาแล้วเนี่ยกระเป๋าจะยังอยู่หรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวลองไปดูคลิปนี้ค่ะ
So I'm about to go to the bathroom here in Thailand. I'm leaving all my belongings here. I'm gonna go for about five, ten minutes. There's pretty much no one outside. Anyone can steal this stuff. Let's see how safe Thailand really is, because I'll tell you for a fact, if this was in the U K, all of this stuff would be gone. Someone would take it, someone would steal it. Because apparently here in Thailand, people leave their helmets, all their belongings on their motorbike. They'll go shopping and they'll still be there. So let's see how safe Thailand really is. So it's been about ten minutes. Just finished the bathroom. Hopefully no one's stolen it. And guys, bear in mind, all my belongings are in there. My wallet's in here. It's got about three hundred quid in it. So let's see if it's still there. And as you can see, it's still there, guys. Everything's still here. No one's stolen it. Because I tell you for a fact, in the U K, all of this stuff would have gone missing. As you can see, it's still here. Yes, Thailand is a very safe place. But one thing is for sure, you don't have to worry about your
นี่ค่ะ โอ้โห Thailand is very safe place
ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมาก
ประเทศไทยเป็นประเทศที่ปลอดภัยมาก
ครับผม เออ
เขาก็ลองใจคนไทยนะคะ เขาบอกว่าถ้าเป็นที่ ยู เค ถ้าเป็นที่อังกฤษเนี่ย
หายไปแล้ว
หายแน่นอน
อืม เขาบอกนะเขาบอกนะไม่ใช่เรานะ
นี่ค่ะเขาบอกแบบนั้นเขาบอกแบบนั้นค่ะ
เออ
ก็คือชาวเน็ตเห็นก็ขอบคุณฝรั่งคนนี้นะในเบื้องต้นนะคะ
อืมครับ
ที่มาทำคลิปแบบนี้ก็เหมือนกับโปรโมทเมืองไทยไปด้วย
ใช่
คนไทยก็ยิ้มกันใหญ่เลย แต่หลายคนก็มาคอมเมนต์ในลักษณะที่ว่าก็ขึ้นอยู่กับแต่ละสถานที่ด้วยนะ
ใช่ อย่าประมาท
ก็ ใช่ค่ะ เวลาชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน อย่าประมาทต้องรอบคอบ
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะไปวางที่ไหนก็ได้สุ่มสี่สุ่มห้าและบางคนไปคอมเมนต์เอาไว้น่าสนใจค่ะ
ใช่ ฮะ
เขาบอกหรือว่าชาวต่างชาติอาจจะไม่รู้ว่าเมืองไทยมีธรรมเนียมอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอากระเป๋าไปวางเพื่อจองโต๊ะ
เออ ใช่ เออ เรามีธรรมเนียมนี้อยู่
เพื่อจองโต๊ะ
ครับผม
คนก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมีคนจองละโต๊ะนี้มีคนนั่ง
ใช่
ก็เลยไม่ไปนั่งและไม่ไปหยิบ
อ่า แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อ่ะ บริเวณที่คุณวางเอาไว้
ค่ะ
อาจจะเป็นไปได้ว่าใกล้กล้องวงจรปิด
ใช่เลยไม่กล้าหยิบ
ล้อเล่นกันนะ ล้อเล่นกันนะฮะเอาจริงก็คือนี่แหละผมว่าน้ำใจคนไทยอ่ะเวลาเห็นของวางไว้เนี่ย
ค่ะ ใช่
ถ้าหากว่าไม่ใช่มิจฉาชีพแบบ
อื
ตัวกลั่นจริงๆเนี่ย
ม
เขาไม่ไปยุ่งหรอก เขาก็ปล่อยไว้
ค่ะ
คิดว่าจองโต๊ะอย่างที่บอก
นี่มีทั้งกระเป๋าสตางค์มีทั้งเงินหมื่นกว่าบาทนะ
โอ้โห เงินเยอะด้วย
ใช่ค่ะ แต่คลิปนี้ดีตรงที่เราเป็นคนไทยเราภูมิใจไง
ใช่ แอคเลยอ่ะ
ว่าเออเราเห็นไหมเราปลอดภัยเห็นไหมเราไม่ขโมยกระเป๋าคุณเห็นไหม
จริง ผมอยากได้คลิปนี้มาแชร์เลยนะ
อื
จริงๆ มันเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเรา
ม ค่ะ
เนอะ เออ เออ ดี ขอบคุณมากนะพี่
อ่ะขอบคุณนะคะ
ผมไหว้เลย ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ
ดีเลยดีเลย
เออ นะฮะ มา มาอีกเรื่องนึงดีกว่า คลิปนี้เนี่ยนะฮะ ก่อนที่จะให้ดูเนี่ย ผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยลองวิเคราะห์ดูสักหน่อยว่าเขารีบขนาดไหน
อืม
คือเขารีบถึงขั้นว่าต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ คือถ้ารีบขนาดนี้ทำไมไม่มาล่วงหน้าสักหนึ่งวัน นะฮะ อ่ะ ไปชมคลิปเลยฮะ เอาผู้ชมดูเอาแล้วกันเนี่ยฮะเนียนเนียนนะตอนแรกเนียนเนียนนะนะอ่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 ะเห็นไหมไปแล้วฮะรีบมาก
เฮ้ย
รีบมากต้องมาล่วงหน้าหนึ่งวันนะพี่นะเพราะ
แต่ข้างหน้าอีกนิดเดียวก็
ก็นั่นไง
ก็ทางกลับรถแล้วนี่พี่ก๊อฟ
เห็นไหมล่ะมันอีกไม่ผมว่าไม่ถึงสองร้อยเมตรนะไอ้ป้ายฟ้าๆที่เห็นเนี่ยฮะเนี่ยฮะมันมันโอ้โหมันมันรอไม่ได้เลยเหรอเข้าใจนะว่าไอ้ตรงที่กลับรถน่ะอยู่ตรงไฟแดง
แต่เออ ค่ะ
แต่ว่าเอาให้เต็ม
มันอีกนิดเดียวอะ
เอาให้เต็มที่เราเรารอไฟแดงกันเนี่ยนะมันมันไม่ถึงไม่ถึงสองนาทีไหมมิวประมาณนี้ไหมให้เต็มที่แล้วนะฮะคือนี่แบบโอ้โหรอไม่ได้เลยเหรอพี่คือพี่แบบต้องกลับรถตรงนั้นเลยเหรอฮะคนก็สงสัยกันมากอะว่ามันทำเพื่ออะไร
อืม ใช่ มีชาวเน็ตอีกแล้วค่ะ ชาวเน็ตไปคอมเมนต์น่าสนใจหลายคอมเมนต์นะคะ
อืม
เช่น ชาวเน็ตมอง มองโลกในแง่ดีนะ
ครับ
หรือมีคนเจ็บไข้ได้ป่วยรุนแรงนั่งอยู่ในรถต้องรีบไปโรงพยาบาล
ก็ได้แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆผมว่าโดยสามัญสำนึกจะต้องมีการเปิดกระจก
บอก
บอกว่าอะไรสักอย่างมันต้องมีมันต้องมี acting อะไรให้ได้รับรู้
หรือปวดท้องหนัก ต้องเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้ว
ก็ต้องไปคำนวณว่ามันคุ้มกับค่าปรับหรือเปล่า
ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดที่ภูเก็ต
อ๋อ แล้วจริงๆก็ควรจะเปิดไฟฉุกเฉิน หรือเปิดกระจกบอก
เออ
ถ้ามีเรื่องฉุกเฉินจริงๆ และมีเหตุจำเป็นจะต้องกลับรถเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยค่ะ
หรือยังไงฮะที่ภูเก็ตไม่ผิดกฎหมายมันก็ไม่ใช่ไงใช่ไหม
อืม โอ้ แล้วเมืองท่องเที่ยวด้วยเนอะ
นั่นน่ะสิ
ต่างชาติเห็นงงเลย อ๋อ เมืองไทยกลับ
อ๋อทำได้
กลับรถแบบนี้ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวทำบ้าง
เดี๋ยวไอ้กลับรถแบบนี้บ้าง อ๋อ ยูเทิร์นแบบนี้เลย
เนี่ย เออมันดีเหรอฮะแล้วเนี่ยทะเบียนรถอ่ะก็ชัดแจ๋วอ่ะ
เออๆแบบ ค่ะ
เออนอกจากว่าอ่ะอย่างที่มิ้ววิเคราะห์มาอันหลังพอจะมีเหตุมีผลได้
อืม
นะว่าเออมันปวดท้องมากจนไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
มันต้องกลับตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออแหมแต่ก็อืมไม่รู้สินะฮะ
แต่ก็ อืม อย่างที่พี่ก๊อฟบอกว่าเห็นทะเบียนรถชัดแหละ
อืม
ถ้าเกิดคุณเป็นความมักง่าย คุณก็น่าจะอาย อับอายเนาะ
ใช
แต่ถ้าเกิดมีเหตุด่วนเหตุร้ายเหตุฉุกเฉินจำเป็นจริงๆ
่
ก็ คุณก็อาจจะโพสต์บอกนิดนึงก็แล้วกัน
อืม
ว่าเออเราวันนั้นแบบฉุกเฉินมาก
อืม
รีบมาก
นะฮะแล้วก็อย่าเอามาเป็นแค่คำอ้างนะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยตำรวจเขาก็สืบจนเจอนะว่าที่คุณอ้างมามันจริงหรือไม่นะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เออเนี่ยต้องรีบมากๆแหละมาล่วงหน้าหนึ่งวันดีกว่าครับ
ส่วนเรื่องนี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ชาวต่างชาติตะลึง
เออ
บ้านเราเนี่ย โอ้โห create
ฮะ
creative ยอดเยี่ยม
อ่ะแน่นอน
ไอเดียดีมาก เห็นหมวกกันน็อก โอ้โห อยากจะเอาไปทำบ้าง
ทำไมอ่ะ อืม
อยากจะทำขายที่ประเทศตัวเองบ้าง
เหรอ
หมวกกันน็อกเมืองไทยแบบนี้ค่ะ
ฮะ
นี่นะคะฝรั่งนะคะ
ไหนอะ
ฝรั่งเห็น นี่ไง
นะ <laughs> เดี๋ยวก่อนมิว
นี่ไง
คอนเทนต์หรือเปล่า
นี่คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิใช่ไหมเห็นเห็นแล้วจำได้
นี่เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย งงเลยอะ
The best helmet I have ever seen in my life
อันเนี้ยถอดแว่นดูเลยอะ
เป็นหมวกกันน็อกที่แบบดีที่สุดตั้งแต่ฉันเคยตั้งแต่ฉันเกิดมาเลยที่ฉันเห็นเนี่ย
ครับ เออเห็นด้วย <laughs> เออเห็นด้วยนะเออ
เออ
แล้วนี่นะขี่ไปกลางแดดแบบนี้นะพอไปถึงที่หมายปุ๊บเอาแค่แบบเป็นพวกกาแฟเป็นซองนะใส่แก้วเทอุ้ยกำลังดื่มเลยกำลังร้อนเลย
อืม ค่ะ เออหรือว่ามีน้ำอยู่ด้วยแล้วเมืองไทยร้อนเนาะ
นี่ไง
ก็พอไปถึงที่หมายก็น้ำที่อยู่ข้างบนอ่ะมันก็เดือดพอดี
กำลังดื่มเลยเออ
ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ได้
<laughs> เฮ้ยเขาซื้อที่ไหนก่อน
ทำกาแฟก็ได้ ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงไม่ใช่คอนเทนต์นะมิวชื่นชมนะ
จริง
มิวว่าไอเดียดี
โอ้
แต่อีกมุมนึงคือจะป้องกันอุบัติเหตุได้จริงหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดอุบัติเหตุคุณล้มขึ้นมา
โอ้
หมวกกันน็อกรุ่นนี้เนี่ยรุ่นกาน้ำเนี่ยอ่ะหมวกกันน็อกรุ่นกาน้ำเนี่ยจะสามารถ
ครับ
save ได้จริงไหมปลอดภัยไหมอย่างนี้ไง
เออเออเออ
แต่ไอเดียอ่ะดีไอเดียเด็ด
เก๋นะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เนี่ยเวลาเราไปถึงที่หมายปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องเป็นแบบห่วงกังวลด้วยหลายๆคนเนี่ยพอไปถึงปุ๊บจะเอาหมวกกันน็อกเนี่ยวางไว้บนที่นั่งมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมแต่นี่ไม่ต้องไงหิ้วไปได้เลย
อืม ค่ะ เหมือนกระเป๋า
เออเนี่ยหิ้วได้เลย
อ่า
เออเหมือน Hermès อะไรเงี้ยนะ
อ่า
เออเข้าท่านะ
ไอเดียดีมากๆนะเอาจริง
เฮ้ยเขาทำขายจริงๆเหรอ
คือ หมวกกันน็อกดีๆก็อาจจะราคาสูง
ครับ
บางทีก็อาประดิษฐ์อะไรที่อยู่ในบ้านของใช้ในครัวเรือน
เออเออ
มาเป็นนักประดิษฐ์กันนิดนึงอะไรเงี้ยควรส่งประกวด
เออเออเออ เอออ่ะผมส่งประกวดด้วย
ค่ะ
คุณผู้ชมครับผายมือไป
นี่
นี่ฮะ
อันนี้ปลอดภัยจริงๆ
นี่ฮะผมขอแนะนำครับเอามาสู้กับหมวกกันน็อกเมื่อสักครู่นะฮะนี่ฮะหมวกกันน็อก ไอ ดี นะครับมาตรฐานมอกครับคุณภาพส่งออกมากกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลกและยังเป็นหมวกกันน็อกแบรนด์ไทยจากโรงงานไทยรายแรกของประเทศไทยที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน อี ซี อี สองสองศูนย์หก ซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่ของยุโรปหมวกกันน็อก ไอ ดี เนี่ยนะฮะผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพสูงเพิ่มความแข็งแรงครับ เพื่อความปลอดภัยในราคายุติธรรมสำหรับคนไทย หาซื้อได้แล้วนะฮะที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือว่าช่องทางออนไลน์แล้วก็มี Facebook ด้วยนะครับ Index Helmet นั่นเองนะครับนี่ฮะ
อืมนี่ค่ะ
นี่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 สวยนะ
ดีไซน์สวย
อืมดูสิ
และปลอดภัยด้วยนะคะ
เออ
อืม
สวยอะ มันเท่อะอธิบายแบบ
นะ
แบบคือทุกคนต้องมีเอางี้ดีกว่า
ใช่ค่ะเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนนะคะอ่ะเดี๋ยวพักกันก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาโอ้โหมีข่าวอีกเยอะเลยรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
เท่มาก ครับ